วันนี้พี่อ้อก็ไปทำธุระนอกบ้านนะคะ แล้วก็เลยมาแวะที่ร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านนานาคาเฟ่ ก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ พี่อ้อชอบบรรยากาศของที่นี่มาก เพราะว่าเป็นร้านกาแฟที่อยู่ติดกับทุ่งนา บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ทางเดินเข้าร้านก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นสะพานไม้อย่างที่เห็นนะคะ แล้วสะพานเขาก็จะค่อนข้างเก่านะ ก็เลยต้องเดินอย่างระมัดระวัง เราก็จะไปสั่งเครื่องดื่มในบริเวณร้านก่อนนะคะ You want ice cream? หลังจากที่เราได้เครื่องดื่มกันแล้ว เราก็ไปหาที่นั่งกันค่ะ ที่ร้านนี้ก็จะมีมุมให้เรานั่งอยู่หลายมุมเลยนะคะ ซึ่งก็บรรยากาศดีมากๆเลย เราเลือกที่จะไปนั่งในอาคาร ซึ่งมีหลังคานะคะ แล้วก็เป็นอาคารที่โปร่งโล่งสบาย แต่ว่าช่วงที่เราไปเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะร้อนอบอ้าวนิดนึงค่ะ มีรถไถวิ่งผ่านด้านหลังด้วยค่ะ พี่อ้อชอบบรรยากาศของร้านนี้นะคะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็จะมีสระบัว แล้วก็มี ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ที่เป็นตาข่ายแบบเนี้ย เอาไว้ให้คนนอนเล่นนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้อาจจะนอนไม่ไหวนะ เพราะว่ามัน อากาศมันร้อนมากนะคะ เป็นช่วงประมาณบ่ายสองนะ ลุงหมีกำลังนั่งชมวิว วันนี้มาธุระนอกบ้านนะคะ ก็เลยมาแวะที่ร้านกาแฟร้านนี้นะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ ชื่อร้านนานา ก็เป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากๆเลย ก็จะอยู่ติดกับทุ่งนานะคะ พี่อ้อก็มาเร็วนะ มาประมาณบ่ายสองอะ ก็ยังไม่มีคนมาเลย น่าจะมีลูกค้าประมาณสักเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ชาเขียวอร่อย ชาเขียวเย็น <laughs> ที่นี่ก็จะมีสะพานไม้ที่ยื่นออกไปกลางทุ่งนานะคะ ก็มีไว้เพื่อให้ บรรดาแขกหรือว่านักท่องเที่ยวที่มา ได้เดินออกไปชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> เป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติซึ่งสวยงามแล้วก็ พอเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เรา รู้สึกสดชื่นแล้วก็เหมือนได้เติมพลังให้ชีวิตนะคะ <laughs> ถ้ามาช่วงเย็นๆก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่ามาช่วงนี้ก็จะทำให้ มีแสงแดดที่แบบแรงมากๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปเนี่ย ก็จะมีแสงจ้ามากไปหน่อยนะคะ ถ้ามาช่วงเย็นๆแสงก็อาจจะสวยมากกว่านี้ สะพานที่พี่อ้อเดินไปก็จะมีคูน้ำด้วยนะคะ เวลาที่เราเดินอยู่เนี่ยก็จะได้ยินเสียงปลาค่ะ <laughs> ปลาก็จะกระโดดขึ้นมาเล่นน้ำนะคะ มีปลาช่อนตัวใหญ่ๆให้เราเห็นด้วยนะ ก็เป็นธรรมชาติที่ดีมากๆเลยค่ะ ในระหว่างที่พี่อ้อเดินอยู่บนสะพาน ก็ยังมีแสงแดดอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะล่มนะคะ ตรงนั้นน่ะแสงแดดจ้ามากๆเลยนะ พอเราเดินไปบริเวณกลางสะพานก็มีความรู้สึกว่า โหแสบผิวมากเลยค่ะ เพราะว่าอากาศบ้านเราเนาะก็อย่างที่รู้ๆกันใช่ไหม แบบแสงแดดนี่แบบสามารถที่จะทำให้ผิวไหม้ได้เลยนะ แต่ว่าเราก็เดินไปแค่แป๊บเดียวก็เดินกลับค่ะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ <laughs> ร้อนจนหน้ามืดเลย ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยนะ เพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแวะที่ร้านนี้ด้วยค่ะ <laughs>
You braver than I am. We're strong enough.
ระวังนะ ระวังนะ ระวังมันขาดนะ เป็นไง
ร้อน
ร้อน ต้องตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นๆ ร้านนี้ก็อยู่ติดกับทุ่งนาจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวกำลังออกรวงเลย สวยงามมากๆค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วก็สบายตาสบายใจ พี่อ้อก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆ เจอแบบนี้ก็หลงรักเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นะคะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย พี่อ้อเป็นคนที่ทำคลิปไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่นานๆก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาสักทีนึง อันนี้ก็คือให้น้องชายเขาเป็นคนถ่ายคลิปตามหลังนะคะ ก็แล้วแต่เขาจะถ่ายอะไรก็เรื่องของเขานะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาตัดต่อเอาเองนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ